อ่าข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สี่ บอกว่าในการผสมพันธุ์พืชที่มีจีโนไทป์รุ่น พี หนึ่ง นะคะ พี หนึ่ง A เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ R เล็ก R เล็ก ส่วน พี สอง A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก R เล็ก R เล็กนะคะ ได้รุ่น เอฟ หนึ่ง แล้วก็ทำการผสม เอฟ หนึ่ง ภายในต้นเดียวกันนะคะ แล้วหาว่าโอกาสรุ่นที่ สอง ที่จะมีจีโนไทป์เหมือน พี หนึ่ง และ พี สอง เนี่ยเป็นร้อยละเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้นะคะโจทย์คล้ายๆกับโจทย์เหมือนกับข้อ หนึ่ง เลยจีโนไทป์ของพ่อกับแม่เหมือนข้อ หนึ่ง เลย ดังนั้นครูไม่อธิบายละเอียดนะคะ นักเรียนกลับไปดูข้อ หนึ่ง ได้ อ่ะวิธีคิดนะคะก็คือเราเขียนรุ่น P นะคะก็คือรุ่นพ่อแม่ พี หนึ่ง ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ R เล็ก R เล็กนะคะ cross กับ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก R เล็ก R เล็ก อ่ะต่อไปหาเซลล์สืบพันธุ์นะเซลล์สืบพันธุ์ของ พี หนึ่ง นะคะหรือจีโนไทป์นี้นะคะได้เซลล์สืบพันธุ์แค่หนึ่งแบบ เพราะว่ายีนแต่ละยีนเนี่ยไม่มีเฮเทโรไซกัสเลยนะคะเป็นโฮโมไซกัสทั้งหมดนั้นเซลล์สืบพันธุ์หนึ่งแบบก็จะได้ A ใหญ่ B ใหญ่ R เล็กนะคะเราก็จะเอาแต่ละยีนมามาหนึ่งตัวมาอย่างละหนึ่งตัวเลยนะคะต่อไปเซลล์สืบพันธุ์ของ พี สอง หรือว่าต้นแม่ก็ได้ A เล็ก B เล็ก R เล็ก ทีนี้นะคะเราจะได้รุ่น เอฟ หนึ่ง นะคะการที่จะได้รุ่น เอฟ หนึ่ง ก็คือนำเซลล์สืบพันธุ์ของ พี หนึ่ง กับ พี สอง หรือว่าพ่อกับแม่เนี่ยมารวมกันใช่ไหมเวลารวมกันนะคะเราก็จะรวมทีละยีนเนาะยีนแรกคือยีน A นะคะเราก็จะได้เป็น A ใหญ่ A เล็กยีนต่อไปยีน B B ใหญ่ B เล็กแล้วก็ยีน R เป็น R เล็ก R เล็กนะคะนี่คือจีโนไทป์ของรุ่น เอฟ หนึ่ง ทีนี้เราจะหาจีโนไทป์ของ เอฟ สอง นะคะหาความน่าจะเป็นของ เอฟ สอง ที่มีจีโนไทป์เหมือนรุ่น P กับรุ่น พี หนึ่ง หรือ พี สอง เนี่ยนะคะเราจะใช้วิธีการแยกพิจารณาทีละลักษณะนะคะอ่ะดังนั้นเดี๋ยวครูเอาลักษณะของอ่า เอฟ หนึ่ง นะคะอ่า เอฟ สอง ได้จาก เอฟ หนึ่ง cross กับ เอฟ หนึ่ง ถูกไหมอ่ะ เอฟ หนึ่ง cross เอฟ หนึ่ง ก็คือ A ใหญ่ B A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก R เล็ก R เล็กนะคะ cross กันอ่ะทีนี้เราหารุ่น เอฟ สอง นะคะอ่ะอย่าเพิ่งหาอ่ะเราหารุ่น เอฟ สอง โดยแยกพิจารณาทีละลักษณะนะคะอ่ะหา เอฟ สอง โดยวิธีแยกพิจารณานะคะอ่ะเอาอันแรกนะคะลักษณะ A เราก็จะได้ A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็กลักษณะ B B ใหญ่ B เล็ก cross กับ B ใหญ่ B เล็ก R ก็คือ R เล็ก R เล็ก cross กับ R เล็ก R เล็ก ซึ่ง R เล็ก R เล็กมีโอกาสมีความน่าจะเป็นเกิดขึ้นได้แค่แบบเดียวคือ R เล็ก R เล็กนะคะ อ่ะลักษณะ A ก็จะได้ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ A เล็ก A เล็ก B ก็จะเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ B เล็ก แล้วก็ B เล็ก B เล็ก ทีนี้โจทย์ถามว่ายังไง โจทย์ถามว่าโอกาสที่รุ่น เอฟ สอง มีจีโนไทป์เหมือน พี หนึ่ง นะคะนะแล้วก็สรุปตอบตรงนี้แล้วกันอ่ะโอกาส โอกาสที่ เอฟ สอง จะมีจีโนไทป์นะคะ เหมือนเออเหมือน พี หนึ่ง ก็คือจีโนไทป์ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ R เล็ก R เล็ก เท่ากับอ่ะ A ใหญ่ A ใหญ่ มีกี่กรณี มีหนึ่งกรณีนะคะ จากสี่ก็จะได้หนึ่งส่วนสี่อ่ะความน่าจะเป็นที่จะเกิดเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ก็คือหนึ่งส่วนสี่เช่นเดียวกัน คูณกับหนึ่งส่วนสี่โอกาสที่จะเป็น R เล็ก R เล็กก็คือหนึ่งนะคะ คูณหนึ่งดังนั้นก็จะได้หนึ่งส่วนสิบหกแต่โจทย์ถามหาเป็นร้อยละ นั้นเวลาเราคิดร้อยละเราก็เอาไปคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งส่วนสิบหกหารด้วยหนึ่งร้อยนะคะอ่ะเราก็หาค่าออกมานะคะ ก็จะได้เป็นอ่าเดี๋ยวพึ่งหน้าหนึ่งหารสิบหกคูณด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งหารสิบหกคูณด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่ก็หาออกมาเนาะก็จะได้เป็นร้อยละอ่ะเท่าไหร่ก็หาออกมาต่อไปโอกาสที่จะเหมือนรุ่น พี สอง ก็คือ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก R เล็ก R เล็กนะคะโอกาสที่จะเป็น A เล็ก A เล็กนะคะก็คือหนึ่งกรณีนะคะหนึ่งส่วนสี่โอกาสที่จะเป็น B เล็ก B เล็กนะคะก็หนึ่งส่วนสี่เช่นเดียวกันและโอกาสที่จะเป็น R เล็ก R เล็กนะคะก็คือหนึ่งก็จะได้หนึ่งส่วนสิบหกนะคะหาเป็นร้อยละก็คือเอาไปคูณด้วยหนึ่งร้อยนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นร้อยละนักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขนะคะว่ามันได้เท่าไหร่นี่คือวิธีทำในข้อที่สี่ค่ะ